สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อครับมื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ที่เราได้เอางัวนะครับผมอ่าลงมากินอ่าแปลงหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ คือแปลงข้าวเก่าที่บ่สามารถที่จะเฮ็ดข้าวได้เราก็เลยต้องปล่อยพื้นที่ว่างนะครับ แล้วหญ้ามันเกิดเราก็เลยต้องเอางัวนะครับมามาล่ามคือจั่งสมัยก่อนนะครับผม นี่นะครับก็คือวิถีชีวิตของ TUTA Farm นะครับผมสิถ่ายให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับผมอ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ่งพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่เราใช้ในการจับสัตว์นะครับ และก็ผสมนะครับอ่าเมื่องัวเป็นสัตว์นะครับก็จะใช้โตผสมเลยนะครับ ลูกออกมาส่วนมากจะเป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องบอกก่อนว่าฟาร์มเราหรือคอกเราบ่ได้จดเบอร์หรือตีเบอร์นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับผมนี่พี่น้องครับเบิ่งครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แบบมันเลือดร้อยนะครับ เขาต้องอ่าล่ามไว้พร้อมนะครับ ของพ่อตัวพ่อพันธุ์เพราะว่าเรามีพ่อพันธุ์สองตัวนะครับเราบ่สามารถที่จะเอาพ่อพันธุ์สองตัวนี้ไว้ใกล้กันได้ เพราะว่ามันสิเวลาที่งัวเป็นสัดนะครับ มันจะหวงกันนะครับเฮ็ดให้มันอาจจะชนกันได้เราก็เลยต้องมีการล่ามไว้พร้อมนะครับผมนี่ครับอ่าพ่อพันธุ์ก็สิมีหน้าที่เช็กการเป็นสัดของงัวตัวแม่นะครับคันงัวตัวแม่เป็นสัดนะครับพ่อพันธุ์ก็จะพร้อมผสมนะครับนี่ครับคือข้อดีของการที่เรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องครับคันมันทันได้เป็นสัดมันก็จะย่างเสยนะครับก็บ่ได้สนใจอิหยังนะครับ นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ที่เราใช้ในการคุมฝูงนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่อยู่แถวบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่อยากจะใช้บริการอ่าผสมเมื่องัวเป็นสัดนะครับก็สามารถอ่าใช้บริการได้นะครับพิกัดนะครับอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอันนี้คือพิกัดฟาร์ม TUTA Farm นะครับนี่ครับอ่าอันนี้ก็เป็นลูกของตัวนี้นะครับผมครับพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับเพิ่งออกได้สามมื้อนะครับกับตัวน้อยๆนะครับอ่านี่ครับเป็นตัวแม่นะครับ ค่อนข้างจะเชื่องค่อนข้างจะหู้พร้อมนะครับนี่ครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งอันนี้คือเราเลี้ยงงัวนะครับโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับเราปล่อยแบบนี้เลยนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับแล้วเราก็จะเห็นโครงสร้างของงัวที่แท้จริงนะครับนี่แหละครับเมื่อเราใช้หญ้าในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะปล่อยแบบธรรมชาติผลที่ได้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับผมอ่า ในบริเวณนี้หรือพื้นที่นี้นะครับเราก็จะมีการอ้อมรั้วไว้พร้อมนะครับ อ้อมรั้วเป็นลวดไฟฟ้านะครับ เพราะว่ากันบ่ให้งัวนะครับ ไป อ่า กินอ้อยกินหรือไปพื้นที่ของ อ่า ในบริเวณที่บ่แม่นคอก บ่แม่น อ่า นาเรานะครับเฮ็ดให้พื้นที่ของเขาเจ้าเสียหาย เราก็เลยต้องมีการ อ้อมนะครับลวดไฟฟ้าไว้นะครับผม นี่ครับ เป็นงัวบ้านๆนะครับ ที่ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ อ่า นี่แหละครับ คือบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ที่อยากจะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่จะ อ่า เป็นแนวทางนะครับ อาจจะเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆเอาไปปรับใช้ในคอกของพี่น้องในฟาร์มของพี่น้อง ให้เกิดประโยชน์หลายที่สุดนะครับผม บางตัวค่อนข้างที่จะผอมนะครับ บางตัวก็ค่อนข้างจะอ้วน เพราะว่าตัวที่ผอมนะครับ เช่นตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนี้ อ่า อยู่ในช่วงที่เลี้ยงลูกอยู่นะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะผอมนะครับ อ่า บางตัวก็ค่อนข้างจะอ้วน เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์นะครับ อันนี้คือวัฏจักรของวัวอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ก็เริ่มผอมลงแล้ว เพราะว่าเลี้ยงลูกน้อยพี่น้องครับ เบิ่งครับ อ่า ลูกน้อยก็ได้บ่จักมื้อนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะอ่อนอยู่ นะครับก็กำลังเรียนรู้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแม่บอกแม่เค้านะครับ ที่เราใช้ในการเป็นแม่บอกอยู่ในฟาร์มเรานะครับ เพราะว่าแม่บอกอะตัวนี้ก็มีข้อดีก็คือให้ นมลูกดีนะครับ แล้วก็ลูกก็โตงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขายได้ราคาดีพร้อมนะครับ ลูกของมัน แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ออกตัวแม่หมดทุกตัวนะครับ มันก็เลย อ่า เป็นข้อดีนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้อยู่นะครับ ยังใช้ประโยชน์ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม อ่า โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้กันเลยครับ ถ้าน้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ